สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่ะสำหรับในคลิปนี้ผมจะ มาพูดเรื่องของตลาดในส่วนของฝรั่งกิมจูในแถวบ้านผมนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าผมทำตรงนี้มาก็เข้าปีที่แปดแล้วนะครับ ในส่วนของฝรั่งกิมจู แต่ทำไมผมยังจะปลูกเพิ่มอีกข้างล่างข้างหลังเนี่ย แต่ยังไม่มีเวลาสักทีเนื่องจากทำหลายอย่างเกินไป ต้นพันธุ์ก็จะแก่ตายอยู่แล้ว <laughs> อ่ะครับ มาดูครับว่าในส่วนของผมเนี่ย ตลาดผมปีนี้กับสิ่งที่ผ่านมาแปดปีเนี่ยเป็นยังไงอ่ะขออนุญาตสลับกล้องนะ อย่างนี้ผมเมื่อยแขน อ่านี่ครับ ฝรั่งกิมจูของผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำมาก็เข้าปีที่แปดแล้วครับ จะเก้าแล้วแหละ ผมทำแบบปลอดสารครับ แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นรุ่น การทำของผมจะเป็นแบบนี้ แบบนี้คือแบบไหน ห่อตลอดเก็บตลอดนั่นเอง ส่วนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีลูกเก็บเพราะว่าช่วงนั้นนะผมเกี่ยวข้าวแล้วผมตากข้าวไม่มีเวลาห่อ ก็เพิ่งได้มาทำจริงๆก็เพิ่งได้ห่อรุ่นที่ผ่านมารุ่นใหญ่ก็เท่าข้อมือครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ รุ่นนู้นนู้น รุ่นที่เป็นดอก อ่า ดอกแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้จนกระทั่งถึงรุ่นนี้เท่าขี้มูกแบบนี้ก็มี ของผมจะ ตัดแต่งตกแต่งกิ่งตลอดให้มีขายตลอด ดังนั้นรูปแบบการขายผมคือจะมีขายทุกวัน ที่ลูกค้าสั่ง ผมมองว่าฝรั่งกิมจูของผมในสวนที่ผมอยู่เนี่ย ก็ยังขายได้ครับ แล้วก็ไม่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะแย่ลง เพราะในส่วนของผมเลยนะครับ ตอนนี้ จริงๆ ถ้าผมพูดจริงๆ ก็คือตรงนี้คือจองหมดแล้ว สวนผมถูกจองหมดแล้ว จากแม่ค้าแค่สองคนแค่นั้น ผมอาจจะไม่ได้โพสต์ขายด้วยซ้ำ เพราะว่าการโพสต์ขายของผมวิธีการขายของผมมีสองอย่างครับ อย่างแรกคือส่งแม่ค้าเลย ผมส่งโลละยี่สิบห้าแค่นั้นเองครับ ตลอดทั้งปี ส่วนลูกค้าผมเอาไปขายสี่สิบบาทกับห้าสิบบาทครับ มีสองเจ้า เขาได้กำไรเยอะครับ ผมดีใจเพราะว่าเขาได้กำไรเขาก็อยากได้ของไปขาย ส่วนเราพอใจแค่ว่าเราเอาของไปให้เขาได้เงินกลับมาเป็นเงินก้อนไม่ต้องเสียเวลาไปส่งลูกค้า อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งครับ เอาเวลามาทำอย่างอื่นที่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มเติมไม่มาหมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นเพื่อนๆถ้าทำสวนก็อย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง พยายามทำผสมผสาน ส่วนตลาดผมก็มองว่ามันยังกว้าง และมันยังแทรกไปได้อีก เพราะรสชาติของฝรั่งกิมจูเนี่ยอร่อย ปลูกง่าย คือการกินฝรั่งเนี่ย เมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบหรอก ผมเคยไปกิน บางทีก็เหมือนจะฝ่อมั่งอะไรมั่ง แต่พอเรามาทำเองเราเข้าใจเราเรียนรู้ปรับปรุง รสชาติของฝรั่งของเราก็จะมาตามใจของเจ้าของ เพราะว่าเราอยากทำให้มันออกแบบนี้ เราเรียนรู้อยากให้หวาน เราเติมหวาน อยากให้ใหญ่ เราขยับไซส์ อยากให้เล็ก เราขยับไซส์ได้ อยากให้กรอบ เราขยับได้ เราทำได้หมดครับ ไม่ว่าจะทำยังไง อยากให้ไปในทางไหน อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ส่วนเพื่อนๆคนใด อ่าทำฝรั่งกิมจูเจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้ครับ ตรงนี้ผมจะตอบเพื่อนๆได้ แล้วถ้าเกิดปัญหานั้นอ่ะมันยาว ผมจะทำคลิปให้ดูเลยไม่ได้ยากหรอกครับ ดูครับของผมมีทุกรุ่น ตอนนี้หน้าร้อน ห่อลูกใหญ่หน่อยครับ เท่าเหรียญสิบบวกลบ ไซส์นี้ผมไม่ห่อนะ ถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูฝนผมห่อ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนผมห่อลูกใหญ่หน่อย ใหญ่มากก็ไม่ดีครับ แมงวันทองเจาะมีหนอนแน่นอน ตลาดก็ยังกว้างอยู่ครับ เปิดกว้างอยู่ ปลูกเพิ่มได้อยู่ในส่วนที่ผมอยู่บุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคนใดอยู่แถวนี้แถวบุรีรัมย์จะวิ่งผ่านเส้นสองสองหก บุรีรัมย์สุรินทร์จะมีขายข้างทางเยอะมาก แถวโซนบ้านผมนั่นแหละ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมฝรั่งน้อยจังเขาเลิกทำเหรอเขาไม่ได้เลิกทำหรอกครับ บางสวนเขาขาดแคลนน้ำ แค่นั้นนะครับ ถ้าเขามีน้ำรดหรือน้ำเขาเพียงพอ ไม่มีชาวสวนคนไหนที่ไม่ห่อฝรั่งขายหรอกครับ เพราะเขาทำแล้วเขาได้เงิน อ่ะดูอย่างต้นนี้ก็ไม่ได้เยอะมากประมาณหกสิบลูก ถ้านับแค่ลูกละห้าบาท หก ห้า สามสิบ จากในสวนตรงนี้ แล้วรุ่นที่กำลังจะห่อรุ่นนี้มาอีก ตามมาตลอดครับของผม เนี่ยฮะ มาอย่างนี้เลย ออกมาเรื่อยๆครับเนี่ย อย่างนี้เนี่ย ออกมาทุกต้น เนี่ยแบบนี้ครับ แทงยอดแทงกิ่งตลอด เพราะผมตัดแต่งกิ่งตลอด ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ รดน้ำสม่ำเสมอ แค่นี้เลยครับ ฝรั่งออกลูกออกผลแน่นอน อ่ะ ดูอย่างกิ่งนี้ที่ผมบอกผมจะตัดออก ผมก็ห่อรุ่นนี้เสร็จก็ตัดเนี่ยฮะ ตัดตรงนี้ เอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลักแทนเอาไว้ก่อน ดูครับลูกดกขนาดไหน นี่ต้นอายุแปดปีแล้วนะครับเนี่ย แปดจะเก้าแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝรั่งกิมจูในส่วนตลาดของผม ที่นี่ผมมองว่ายังไปได้อีกไกล แล้วราคาที่นี่สูงครับ สูงสำหรับผมนะผมทำเกษตรเนี่ย สำหรับผลไม้อย่างนี้ไม่ใช่พืชฤดู ส่งโลยี่สิบห้าบาทก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งของผมปลูกแค่นี้ผมก็ส่ง ช่วงนี้ไม่ได้เยอะครับ ครึ่งสวนฝั่งนู้นเป็นราสนิมกับน้ำท่วมใหญ่ รอบนี้เลยไม่มี แต่รอบหน้าเริ่มได้แล้วครับ รอบนี้ก็ไม่ได้ ก็จะได้น่าจะประมาณอาทิตย์ละร้อยโลแค่นั้นนะครับ หลังหลังสงกรานต์นู่นแหละครับ ถึงจะฝั่งนู้นน่าจะ มีขาย ก็น่าจะได้เป็นขยับจากสัปดาห์หนึ่งร้อยก็เป็นร้อยบวกถึงสองร้อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ